สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม POE สอง นะครับ หรือว่า Path of Exile สอง นั่นเองนะ จริงๆเกมเนี้ยผมเคยได้ยินมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะ ข้อมูลข้อมูลก็ไม่มีเลยนะครับ เห็นภาคสองออกมาก็กระแสค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยลองเล่นดูนะ เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่จัดๆเลยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็มาเล่นกันพร้อมกันได้นะ ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยแล้วกันนะครับ อาชีพที่ผมเลือกเล่นนะครับ ตอนแรกก็ลังเลนะ ว่าจะเล่นอาชีพ Monk หรือว่าอาชีพ Mercenary ดีนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลที่เพื่อนๆเขาทำไว้อะนะ ตาม YouTube นะครับ หลังจากดูคลิปข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สรุปได้ว่าสาย Mercenary นี่แหละ น่าจะเหมาะกับเรานะครับ เน้นยิงรัวๆกันเลยนะ เป็นแบบปืนกลเลยครับ <laughs> น่าจะมันดี แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างที่ผมเล่นมานะ ในไลฟ์สดนะครับ เผื่อใครอยากดูไลฟ์สดเต็มๆนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลียร์บอส Act หนึ่งนะครับ คือแบบอยากจะขอโชว์นิดนึงแล้วกันอ่ะถ้าพูดตรงๆ <laughs> มือใหม่ก็เล่นได้นะครับ อันนี้คือผมก็ไม่ได้ไปดูข้อมูลบอสหรือข้อมูลอะไรมาเยอะแยะสักเท่าไหร่นะครับ เพียงดูแต่ข้อมูลอาชีพเฉยๆนะ ว่าอาชีพนี้มันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เล่นไปเรียนรู้กันไปในไลฟ์สดเลยนะ เล่นกันสดๆเลยนะครับ วันแรกเมื่อวาน แต่ผมอาจจะโชคดีนิดนึงนะครับ คือได้ของมาค่อนข้างใช้ได้เลยนะ damage นี่มันเลยเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการจัดการบอส Act หนึ่งนะ เดี๋ยวรู้เลยชิวไม่ชิว มา มันจะสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวรู้เลยใช่ไหมอันนี้คือเหมือนเป็นบอสใหญ่ประจำ Act หนึ่งใช่ไหมบทที่หนึ่งมาถึงเอาเลยเหรอ
Back down or die!
This interloper has the power we need.
เอ๋
Kill him, and you shall have everything I promise.
ฆ่าตัวเนี้ยเหรอ
No noose this time.
หรือตัวนู้น
I'll remove your head myself!
You could bloody well try!
เฮ้ยเฮ้ย
First one's iron! You'll pay with your life!
โอ้ยโอ้แรงอยู่แรงอยู่ แต่เราแรงกว่า
Dare mock me! No, no escape!
เอาเอาเอาอีกแล้วทำไมกับบอสตลอดเลยอะ <laughs> โอ้โหทำไมกับบอสมันเด้งตลอดเลยทุกคน อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันเป็นกับบอสตลอดเลยนะ ทำไมอ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กเกมเหรอ เมื่อกี้ก็ว่าจะแบบออกเกมก่อนสักรอบหนึ่ง เหมือน reset แม่งบั๊กจริงด้วย เรียบร้อย เออทำไมอ่ะเป็นเป็นกับบอสตลอดเลยนะ ตายไหมเนี่ย ยังอยู่เอ้ยมันก็เฮ้ยมันอยู่เหมือนเดิม โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยหมาป่า อุ้ยโอ้โห
Open the cage!
ลูกอะไรอ่ะ
Release the beast! Give me what you promised!
I think you want. Since you are too weak to do the job, I'll find someone who can.
Easy
Goodbye.
โอ้ย
Manipulative whore! How dare you
มองไม่เห็นบอสมันทำอะไรอ่ะ
I've given you!
อ๋อมันสตันอยู่โอ้โห ไหนล่างเว้ย โอ้โหมีเลือดใหม่ด้วย
Pleasing day. Requiem.
และยิง ปืนยิงหมา
Desolation. The air grows colder. Agnar the Ruined. Agnar the Impaler. As swift as death.
โอ้ยมัน โฉบมันโฉบ ใช้เลือดใช้เลือดโอ้ยมัน โฉบ
Imbued by the moon.
โอ้ยมันโฉบมันโฉบ
Cursed and gifted. Branded and afflicted.
ออกมาสู้นี่อย่าเรียกลูกน้อง
Your veins soon chilled. Agnar shall slay again.
มามา
I smell your blood.
ยิงไปเลยยิงไปเลย
Souls disobey.
อุ้ย อุ้ยเกือบ
I smell your blood. Desolation. I will take out your heart
ใช้เลือดใช้เลือดใช้เลือด
and savor each bite.
เอาเอาอ๋อค้างเฉย เฮ้ยนิดเดียวเองโห
Your pulse quickens.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Eternal and pure.
เมื่อกี้มันค้างอะเสียจังหวะเลย
With bloodlust empowered.
เออ
Our enemy endure.
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
But soon all were devoured.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Death waited at the door.
ยิง ทำไมยิงไม่ออกเออ
Then hour by hour, men fell as summer soured.
มันจะตายอยู่แล้วยิงดิเออเออ ผู้คุมวิญญาณ
Allow me to clear your mind, if only for a moment.
easy
The madness! It consumed my being.
โอ้ทีเดียวผ่าน easy จัดจัด
Orianna used it against me.
Where has she taken the beast?
I found messages
ผมเล่นแต่สองทุ่มไม่หลุดเลย
from the desert.
ทำไมผมหลุดอ่ะ
Hmm.
เป็นที่อะไร
From the Vastiri?
Yes. Find her.
ผมอาจจะเจอ บั๊กหรือเปล่า
Kill her. But first,
เพราะบั๊กมันก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะนะ
please, stop the madness.
As you wish.
ว่ะผู้คุมวิญญาณ โอ้ยของส้มไม่ drop เลยหรอ
Haste. Let us return to Clearfell to make our preparations.
อุตส่าห์บอสใหญ่นะเนี่ย ได้มีของส้มสักอันไม่มีเลย <laughs> เรียบร้อย